สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราจะมา รีวิวอะโวคาโดนะคะ พันธุ์กาบอง จากเวสต์แอฟริกานะคะ ที่เสนอไปแล้วตอนนั้นนะคะ ถ้าสุกแล้วนะคะ สีจะ เหมือนสีดำไหมคะ ลองดูสีนะคะ นี่คือสุกแล้วนะคะ ถ้ายังไม่สุกก็จะเป็นสีเขียว ทีนี้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในว่า มันเป็นอย่างไรนะคะ แต่แบบโอ้ขี้ลายขี้ลายเนี่ย เวลาสุกแล้วขี้ลายมากเลยค่ะ ทำยังไงถึงว่าสุกเพราะว่ามันเปลี่ยนสีทั้งหมดเลยนะคะ เปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ จะสีม่วงครามก็ไม่ใช่นะคะเรียกว่าสีดำไปเลยค่ะ เราก็เอาขวนออกนะคะเดี๋ยวมารีวิวเดี๋ยวผ่าให้ดูข้างในว่าพันธุ์กาบองจะเป็นยังไงนะคะ พันธุ์เวสต์แอฟริกานะคะ บางคนบอกว่ารีวิวให้ดูหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวจะผ่าเลยนะคะ เปลือกแข็งมากเลยค่ะเปลือกแข็งนะคะ เนื้อเหลืองนะคะก็เป็นเส้นใยเหมือนเดิมค่ะ ข้างนอกจะดำโอ้ไนโลน สุกน่าอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะผ่าอีกลูกนึงค่ะ
เปลี่ยนน้ำมัน
เมล็ดโอเคนะคะเมล็ดสมบูรณ์ค่ะ เมล็ดสวยค่ะ รู้สึกว่าเปลือกจะหนานะคะเราจะเอาช้อนตักค่ะ เอาน้องอเล็กจะชิมก่อนนะคะอเล็ก ชิมคำเดียวก็ได้อะ
ผมขอใช้น้ำผึ้ง
เอาน้องอเล็กจะใช้น้ำผึ้งนะคะ เปลือกแข็งมากค่ะ อร่อยไหมอเล็ก เนื้อเหลืองนะคะข้างในค่ะแต่ก็จะมีเส้นใยสีดำๆนะคะ เราจะไม่ปอกนะคะเพราะว่ามันจะลอกไม่ได้ค่ะเปลือกหนามากค่ะหนามากเป็นแบบ เปลือกหนาอีหลีที่จะ หนามากเลยเราต้องใช้ช้อนตักนะคะ สุกเยอะๆเนื้อหนึบมันค่ะหนึบมัน
พอแล้วนะหมอม
อเล็กเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยค่ะ ก็จะขยายพันธุ์ไปต่อนะคะ ก็ขยายพันธุ์ไปต่อแต่ว่า ไม่หนึบนะคะไม่หนึบแต่มันค่ะออกมัน
ถ้าใส่น้ำผึ้งเยอะก็จะเป็นสี มันก็จะมีสี เขียวๆหล่นตรงนี้
สีเขียวๆสีเขียวเป็นแบบ ตรง เขียวๆนี่ไงก็เป็นของตรงนี้
ใช่ตรงนี้มันมาโดนน้ำผึ้งมันก็จะเป็นน้ำผึ้งก็จะเปลี่ยนสี กลายเป็นสีเขียว เหลืองนิดเดียว
ก็อร่อยอยู่นะคะ บางคนก็อาจจะกินกับน้ำผึ้งอาจจะตักใส่ถ้วยแล้วเอาโยเกิร์ตลงถ้าคนกินไม่เป็นเนาะถ้าคนกินแบบอันนี้ ชิมเพื่อให้ได้รสชาติว่า รสชาติความรู้สึกมันเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้มันค่ะมัน ไม่หนึบ รสชาติจะ balance นะคะจะ รสชาติจะพอดีเลยค่ะ พอดีทุกอย่างเลยมัน ไม่หนึบมาก ออกหวานนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นิดเดียว มันก็มีความมันความหนึบแต่ไม่หนึบจนติดคอนะคะ หนึบ คิดว่ามีน้ำมันเยอะอยู่ ตัวนี้ค่ะ อร่อยนะคะอร่อยค่ะ อร่อยมาก เนี่ยจะกินทั้งอันนี้เลยค่ะวาดขวดจนแบบ อันสีเขียวนี่ก็ไม่ขมนะคะที่เราขวดตรงนี้ พันนี้คือมีเอาช้อนตักอย่างเดียวเลยค่ะปอกไม่ได้เลยมันแข็งเปลือกแข็ง เปลือกแข็งมากค่ะ โอเคนะคะ เวสแอฟริกาเราก็ได้ชิมกันแล้วเนาะก็เหมือนพันธุ์พื้นเมืองของเขาที่เขาเอามาขายตามถนนเขาวางไว้นะคะไปเที่ยวตอนไปทำงานที่กาบองนะคะคุณ มิสเตอร์ฮานนะคะไปเที่ยวก็จะได้เมล็ดมาอย่างนี้ มาปลูกดูก็ดก ต้นใหญ่มาก นะคะ อร่อยค่ะอร่อยมัน รสชาติใช้ได้ค่ะรสชาติโอเคแซ่บอยู่โมบจืดบจืดรสชาติ พอดีเลยค่ะกำลังพอดีอร่อยมากนะคะอร่อยมากเลย
น้ำผมหิวแล้ว
โอเคมาเซสวัสดี อีกอย่างหนึ่งนะคะ น้ำผึ้งของเรานะคะก็เป็นแบรนด์ของ Alexander Farm นะคะ เราก็ได้ทั้ง OTOP มาแล้วก็ได้ทั้งอย.มาด้วยนะคะน้ำผึ้งของเราค่ะเผื่อมีคนอยากจะสั่งนะคะ เราก็ ส่งให้ได้นะคะ ขวดละ150 บาทนะคะที่อเล็กซานเดอร์เราจำหน่ายอยู่นะคะ เฮ้ยอย่ามาหลายไปนั่นเอาลง วางไว้ โอเค โอเคนะคะวันนี้ เดี๋ยว อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้อเล็กซานเดอร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย อันนี้กินไปหมดใช่ไหมนะ ใส่น้ำผึ้งยิ่งอร่อยค่ะ เราจะกินทุกวันนะคะอะโวคาโดนี่กิน วันละ 2-3 ลูกเลยค่ะ